หรือยุงจะเยอะไหมโอ
ไม่นะ ถ่ายข้างนอกก็ได้สีเขียวขาวเขียวสวยใช่ไหม
เออ มา
ญาณิน
ญาณิน ฮะ เอาไปนั่งถ่ายกันศาลาไหมลูกไป
ในสวนอ่ะ ในสวน
ไป เอาไป
ต้องใส่รองเท้าไหม
นี่
แปะละ แปะละ จับมือ จับมือ จับมือละ จับมือละ มาละ จับมือ จับมือ แปะแปะ
If you're happy and you know, clap your hand. If you're happy and you know, clap your hand.
จบละ
ไม่ตบ ไม่ตรง ไม่ตบแล้ว
จบละ
อาเต้ย
เจ้ย
พ่อปาดเหงื่อละ
พ่อปาดเหงื่อ
ร้อน เดี๋ยวฝนตก
หมอหนูไม่เล่นแล้ว ป้าเอ๋เล่นนะ ถ้าหนูไม่เล่น เอามา ป้าเอ๋ ญาณิน ญาณินจ๋า จ๊ะเอ๋กับลุงเหมา
ว้าย ญาณิน
จ๊ะเอ๋กับลุงเหมาเร็ว หวาน ยิ้มหวาน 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 ญาณินยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวานค่ะ ไหนยิ้มสวยๆ ให้ลุงเหมาหน่อยเร็ว ยิ้มสวยๆ ยิ้มสวยๆ ให้ลุงเหมาเร็ว ยิ้มสวยๆ